เคยคิดไหมครับว่าตำแหน่งในนามบัตรอ่ะมันเป็นดาบสองคม ตอนเด็กๆอ่ะเราจะอยากเติบโตขึ้นมาแล้วก็อยากมีตำแหน่งในนามบัตรแบบดีๆสูงๆอะไรเงี้ยเป็น Director เป็น Manager มันก็จะดูดีเนาะเวลาไปคุยกับธุรกิจอ่ะคุยกับผู้ใหญ่คุยกับอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีมุกหนึ่งที่เขาชอบทำกัน คุณเป็นเจ้าของอ่ะคุณเคาะได้ดิคุณเป็นเจ้าของอ่ะคุณต้องตัดสินใจได้เรื่องแค่นี้เองคุณแบบคุยเองได้เลยเนี่ยเวลาเราบอกเขาว่าเป็นเจ้าของอ่ะซึ่งมาบีบให้เราเคาะอ่ะเราไม่มีเวลาตัดสินใจ เราไม่ได้ถามทีม เราไม่ได้เช็คว่าแบบเราทำได้จริงหรือเปล่า ซึ่งอันนี้อันตรายมากๆ สิ่งที่ผมทำตลอดก็คือ ผมใส่นามบัตรว่าเป็นตำแหน่งที่ตัดสินใจเองไม่ได้ครับ คือผมต้องพูดเสมอว่ามีคนที่ใหญ่กว่าผม ผมต้องไปถามบอร์ดก่อน ผมต้องไปถามหุ้นส่วนก่อน ไม่งั้นผมตัดสินใจไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวนี้ตลกมาก ผมถึงขั้นว่าแบบเดี๋ยวผมต้องถามทีมก่อนครับ ผมตัดสินใจเองไม่ได้ ผมก็ไม่อยากทำอย่างนั้นว่าผมให้ทีมสำคัญเนาะ คือแต่ละบริษัทอะมันมีการให้เกียรติไม่เท่ากันเนาะ ผมให้เกียรติทีมผมต้องถามทีม ผมให้เกียรติบอร์ดต้องถามบอร์ด ให้เกียรติหุ้นส่วนต้องถามหุ้นส่วน ในนามบัตรอะครับ ผมก็เลยไม่ใส่ตำแหน่งใหญ่ ๆ ทิ้งไว้ อันเนี้ยมัน safe กว่า ยื่นไป สิ่งที่เรารับผิดชอบ สิ่งที่เราเชี่ยวชาญอะอยู่ในนามบัตรได้ แต่อำนาจตัดสินใจไม่ต้องอยู่บนบัตรก็ได้ นามบัตรไม่ได้ช่วยอะไรคุณ สิ่งที่ช่วยจริงๆอ่ะคือความสามารถของคุณต่างหาก เพราะฉะนั้นในนามบัตรไม่ต้องใส่ตำแหน่งใหญ่โตก็ได้ แล้วคุณจะมีอำนาจในการต่อรองได้ว่า อันนี้ตัดสินใจเลย อันนี้ถามคนอื่นก่อนค่อยตัดสินใจ ยังไงอ่ะเรื่องนี้ได้เปรียบกว่าบนโต๊ะประชุมแน่นอน ลองคิดดูนะครับ
Somkobkid.
ชวนคิดไปด้วยกัน